นะเปิดสูตรรัฐบาลใหม่ชัยเกษมเป็นได้แค่แคนดิเดต แสดงว่าไม่ได้เป็นตัวจริง
คือเราก็ต้องยอมรับอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยแกไม่ได้เป็นตัวเลือกมาตั้งแต่กี่ยุคแล้วอ่ะ
นะ ผมเลยมองว่าผม
ตั้งแต่ยุคหญิงหน่อยนู่นอ่ะ
โอ้โห คุณชัชชาติคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ชัยเกษม
อ่า
นาทีนั้นเนี่ยต่างคนต่างรู้ว่าโอกาสจะมาเป็นนายกมันไม่มีอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
และยังต้องแข่งอยู่กับนั่นคือการเลือกตั้งปี 2562 พี่โก้นะฮะท
อืมอืมั้
งคุณชัชชาติคุณหญิงหน่อยแล้วก็มาถึงอาจารย์ชัยเกษมเนี่ย ก็เพียงเพื่อใส่ให้ได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่มีความพร้อมและมีคนในการที่จะเป็นนายก
อืม
แต่ยังไงก็ไม่ได้เป็น
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นเนี่ยพอมาเลือกตั้งปี
อืม
66 เนี่ยโอ้โหเศรษฐาซึ่งไม่รู้มาจากไหนไม่รู้นะแซงหน้านะแคนดิเดตเดิมไปเลย
อืม
นะและคุณชัยเกษมรู้สึกว่าจะอยู่ตรงกลางคุณนิอิงอยู่ตรงท้ายนะฮะ
อืม
ก็ นั่นแหละคือโอกาสมากที่สุดที่จะได้เป็น นายกรัฐมนตรีและก็ได้เป็นรัฐบาลและได้เป็นจริงๆก็คือคุณ ดูสิคุณเศรษฐาได้มาเป็น
อืม
นะฮะพอคุณเศรษฐาได้เป็นแล้วเนี่ยนะฮะ จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไป
อืม
ตรงนี้แหละครับถ้าอาจารย์ชัยเกษมคุณชัยเกษมไม่ได้ถูกวางตัวเป็นเพียงแค่แคนดิเดตโอกาสมาแล้วครับพี่โก้ครับ
อืม
นะฮะทั้งที่ลูกตัวเองก็ไม่พร้อมและชัยเกษมก็ถูกหยิบชื่อมาเป็นคนแรกตอนหลังคนเขาถึงได้รู้ไง ที่หยิบชื่อชัยเกษมนิติขึ้นมาที่ไปกินมาม่ากันวันนั้นน่ะก็เป็นเพียงเพราะให้เห็นว่าก็เลือกแล้วนะแต่บังเอิญว่าที่ประชุมพรรคเขามีมติเขาไม่เอาอ่ะ
อืม อืม อืม
นะฮะ มันก็เหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าหยิบมาแล้วแต่อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับส่งซิกนะฮะว่ามีมติสุดท้ายชัยเกษมไม่ได้เป็นอีกนะก็ได้เป็นอันเดิมอย่างที่บอกนั่นแหละคือเป็นได้แค่แคนดิเดต
อืม อืม
พอมาถึงวันนี้ สถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอำนาจการต่อรองอะไรที่อยู่หน้าตักนะคุณทักษิณเอ่ยอะไรเอ่ยที่ ก่อนวันที่22สิงหาคมปี66เนี่ยโอ้โหดูเหมือนมีข้อต่อรองได้เยอะแล้ววันนี้เอาอะไรไปต่อรองอ่ะพี่โก้
อืม
แม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลที่ว่า เป็นพรรคสาขาเป็นพรรค อีกพรรคหนึ่งซึ่งอยู่ในเนื้อเดียวกับเพื่อไทยสทร1สทร2ประกาศตัวกันมาเป็นอย่างนี้
อืม
วันนี้ยังดูเหมือนจะแปลงๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังคุณแพทองธารพ้นจากเก้าอี้ไปนะฮะในวันที่29สิงหาคมนี้
อืม
มองข้ามช็อตถึงรัฐบาลใหม่เนี่ยคุณชัยเกษมสุดท้ายก็ยังเป็นได้แค่แคนดิเดตครับ
ยังเป็นประเด็น คำถามในใจกันอยู่ว่าเอ๊ะมันตกลงมันจะต้องให้สิทธิ์เส้นกระแสความไหม
พี่โก้ถ้าเกิดว่าลาออกแล้วศาลท่านเดินหน้านะ เสียของเหมือนกันนะ
ไม่แต่ก็อย่างที่ผมว่าคือการลาออกก่อนไม่ได้ถือว่าเสียของเพราะว่าถ้าคุณรอไปกระทั่งวินิจฉัยแล้วถ้าเกิดมันลบเนี่ยมันเสี่ยง
อืม นั่นน่ะเสี่ยง แต่ตอนเนี้ย
แต่อย่างที่บอกว่ามันเหมือนคุณยังถือบอลในมือ
อืม
ถ้าชิงลาออกก่อนการฟอร์มรัฐบาลใหม่มันอยู่ในมือคุณ
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็การดึงพรรคร่วมกลับมาการดันอาจารย์ชัยเกษมขึ้น
อืม
มันยังมีความเป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าไปรอคำวินิจฉัยออกมาแล้วมันเป็นลบขึ้นมาเนี่ย โอกาสจะเอาพรรคร่วมไว้ก็ยาก
ครับ
โอกาสจะดึงดันอาจารย์ชัยเกษมยิ่งยากเข้าไป
อืมอืม
ยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นดูโดยบริบททุกอย่างแล้วมันต้องลาออกก่อน
ก็ ลาออกก่อน กุมสภาพได้เอาไว้ได้
ใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ย นาทีนี้เกมไหลมาอยู่ที่ลาออกก่อน
อืม
ทั้งที่เจ้าตัวเองในพรรคยิ่งยืนยันยังไงคนก็ยิ่งแทงสวนนะพี่โก้นะ
ใช่
<laughs> ว่า
มันผิดปกติ
มันผิดปกตินะ
จะมาย้ำเช้าย้ำเย็นอยู่งี้
ฮะ ไม่ออกไม่ออกนะฮะยังไงก็ยังมีไพ่อยู่ในมือและพร้อมที่จะ ยอมรับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ดูเหมือนคนก็ไม่ให้น้ำหนักไปทางนั้น
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คนมองข้ามช็อตแล้วว่าเอ๊ะแล้วตกลงการฟอร์มรัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะเป็นอาจารย์ชัยเกษมไหม
อืม อ่า อืม
หรือมันจะมีไพ่ลับบางอย่างที่จะออกมาในนาทีนั้นหรือ
ครับ
มันอาจจะถึงขั้นสลับขั้วอย่างที่เราเคยพูดไปว่าเดี๋ยวหนูอาจจะไปจับมือกับสีส้มแล้วดึงพรรคร่วมบางพรรคเข้ามา
อืม
ฟอร์มหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยดึงมาเพื่อมาฟอร์มรัฐบาลใหม่ไหม
ครับ อืม
ผู้กองที่ดูแปลกๆในช่วงหลังจะแปลเปลี่ยนไหม
เก็บเนื้อเก็บตัวนะ
มันผิดปกติอยู่ชอบกล
และมีการส่งสัญญาณเล็กๆช่วงที่จะ รองประธานคนที่หนึ่ง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันจะสวิชแบบนี้ไหมหรือถ้ามันไม่สวิชแบบนี้มันจะมีไพ่พิเศษที่จะเอาลุงใจดีกลับมาหรือเปล่า